คือมีคนก็บ่นว่าผู้ว่าไม่ควรจะไลฟ์มากมีคนมาคอมเมนต์นะ ผมมองว่าจริงเราอยากให้เห็นว่ากรุงเทพเป็นยังไงอ่ะแล้วเราทำงานอะไร แต่เราก็ไลฟ์ไปก่อนนะเพราะว่าเราอยากให้เห็นว่ากรุงเทพมันก็มีสิ่งที่ดีงามความตั้งใจของการทำงานของคนก็ยังมีอยู่ปัญหาเราก็พยายามแก้ไขให้ถ้าเราไม่สื่อสารเลยเนี่ยผมว่าคนยิ่งหมดความหวังผมว่าไลฟ์เนี่ยมันไม่ใช่เราหิวแสงนะแต่ว่าเราอยากจะให้เกิดความหวังกับพวกเราว่าเฮ้ยชีวิตเปลี่ยนได้กรุงเทพมันเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้ตกลงเราถ่ายเนี่ยคือมีคนก็บ่นว่า ผู้ว่าไม่ควรจะไลฟ์มากมีคนมาคอมเมนต์นะ
อ๋อเหรอครับ
ผมมองว่าจริงเราอยากให้เห็นว่า กรุงเทพเป็นยังไงอ่ะแล้วเราทำงานอะไร มันก็เอางี้กันถ้าเกิดเบื่อก็เป็นมาก็ได้แต่เราก็ไลฟ์ไปก่อนนะเพราะว่าเราอยากให้เห็นว่า กรุงเทพมันก็มีสิ่งที่ดีงามความตั้งใจของการทำงานของคนก็ยังมีอยู่ปัญหาเราก็พยายามแก้ไขให้ถ้าเราไม่สื่อสารเลยเนี่ยผมว่าคนยิ่งหมดความหวัง แต่ผมว่าถ้าเกิดเราสื่อสารเนี่ยผมว่าเราจะมีความหวังมากขึ้นอ่ะว่าปัญหาต่างๆอ่ะถึงแม้มันจะอย่างน้องคนเมื่อกี้บอกว่าปัญหาพระราม 3แจ้งมา4 ปีแล้วไม่ใครเคยการมาแก้ แต่ท่านผู้ว่าใหม่การไฟฟ้ามา4 เดือนเรามา4 วันร่วมมือกันแก้ไขได้เริ่มการแก้ไข ผมว่าไลฟ์เนี่ยมันไม่ใช่เราหิวแสงนะแต่ว่าเราอยากจะให้เกิดความหวังกับพวกเราว่าเฮ้ย ชีวิตเปลี่ยนได้กรุงเทพมันเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้ นะก็ ชี้แจงอย่างนี้ฮะที่ทำนี่คืออยากให้เห็นว่าเฮ้ยเรามีความหวังนะเมืองมันทำให้ดีขึ้นได้แล้วก็มีคนที่อยากจะทำงานให้เมืองเยอะแยะเลย ครับก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำเมืองให้ดีขึ้นก็ฝากไว้ครับว่าไม่ได้อยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรนะที่ไลฟ์เนี่ยอยากจะให้เห็นว่าชีวิตโลกกรุงเทพมีความหวังมีคนที่อยากจะมาแก้ปัญหาเราเยอะ ก็ผมว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่แสดงถึงว่าถ้าเราร่วมมือการแก้ปัญหาเนี่ยแป๊บเดียวปัญหาคำตอบได้เลยอ่ะงั้นขอให้มีการคุยกันประสานงานกันนะครับแล้วก็ได้กราบเรียนท่านผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงว่านอกเหนือจากพระราม 3แล้วยังมีอีกหลายเส้นเช่นสาทร วิทยุเทคโนโลยีตัดใหม่ก็ต้องเอามาตรฐานเนี่ยไปใช้ให้หมดจะได้ปรับปรุงเรื่องคุณภาพแล้วก็พี่น้องประชาชนจะไม่ได้เดือดร้อนนะครับซึ่งท่านก็รับทราบปัญหาอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณการไฟฟ้านครหลวงเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองเมื่อกี้ได้หารือกับท่านก็คือเรื่องการเอาสายสื่อสารจัดระเบียบสายสื่อสารเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสายสื่อสารที่อยู่บนดินเนี่ย เราใช้เสาของการไฟฟ้าเป็นหลักนะคือข้างบนเนี่ยเป็นเสาเป็นสายไฟส่วนกลางเป็นสายสื่อสารก็ได้เรียนหารือกับท่านว่า ต้องเร่งจัดระเบียบเพราะเป็นเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนมาเยอะเหมือนกันเรื่องความไม่เป็นระเบียบของสายสื่อสารท่านก็ได้แนะนำว่าขั้นแรกอาจต้องจัดระเบียบก่อนยังไม่ต้องเอาลงดินแต่อย่างน้อยจัดระเบียบเอาสายตายที่ไม่ได้ใช้ออกซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะจัดประชุมหารือก็มีทางเราทางการไฟฟ้าทางกทมการไฟฟ้านครหลวงทางกสทช.แล้วก็ผู้ประกอบการมาหารือหาแนวทางข้อยุติให้ได้เลยว่าจะทำอะไรแบบไหนเพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมืออันที่2เดี๋ยวที่เราจะเร่งดำเนินการนะครับส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องไฟแสงสว่างก็มีประชาชนก็ พูดถึงเรื่องว่ามีพื้นที่บางจุดที่ไฟดับ มีความปัญหาเรื่องความปลอดภัยซึ่งที่ทางผู้ดำเนินการซึ่งเป็นหน้าที่ของกทมในการลงทุนตัวไฟตัวหลอดก่อน แล้วการไฟฟ้าจะเป็นผู้จ่ายค่าไฟให้ในแง่ของบริการประชาชนตอนนี้ทางผอ.สำนักโยธามีโครงการจะติดตั้งไฟใหม่ 10,000 ดวงละเพื่อกระจายความสว่างให้กับคนกรุงเทพทั้งหมดในกรุงเทพเนี่ยเรามีไฟประมาณ 500,000 ดวงนะนี่จุดที่ ดับเนี่ยมันยังไม่ได้การแก้ไขอยู่ประมาณ 10,000 ดวงก็กระบวนการที่จะทำแล้วเสร็จเมื่อไหร่ท่านผอ.
ก็หลังจากตรงนี้ประมาณไม่เกิน4 เดือนครับ
คือไม่เกิน4 เดือนจากนี้นะเอา3 เดือนแล้วนะ100 วัน3 เดือน3 เดือน
ตามหาผู้ดำเนินการ
เอา3 เดือน
และนี่คือการต่อรองของชัชชาติสิทธิพันธ์ครับคุณผู้ชมครับ
นะ 4เดือนเดี๋ยวมันเกินไปหน่อยก็งั้นเรื่องความแสงสว่างเนี่ยก็ต้องเร่งทำแล้วเดี๋ยวทางเราเองก็คงต้องดูจุดเสี่ยงทั้งหมดแล้วก็ประสานงานกันครับซึ่งอันนี้ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรากับการไฟฟ้าก็ต้องทำงานร่วมกันอีกครับแล้วผมว่าอันนี้ครับก็เป็นจุด วันแรกคือ แล้วเราก็ต้องคุยอีกหลายหน่วยงานไม่ใช่แค่การไฟฟ้านครหลวงนะต้องคุยกับตำรวจเรื่องจราจรเดี๋ยวจะนัดอาทิตย์หน้าคุยกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องการปลูกต้นไม้เรื่องฝุ่น PM 2.5 เรื่องมลพิษคุยกับกรมราชทัณฑ์เรื่องการลอกท่อโดยนักโทษนะคุยกับองค์การต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อเพิ่มความโปร่งใส แต่ว่าอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าหน้าที่กทมเนี่ยคือต้องประสาน10 ทิศเพราะเราไม่ได้มีอำนาจทั้งหมด แต่เชื่อว่าความตั้งใจจริงของทุกหน่วยงานนะอย่างตัวอย่างการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็ตั้งใจจริงมากที่อยากจะช่วยประชาชนให้ ไม่เดือดร้อนนะพอเราเรียนท่านไปท่านก็รีบมาก็เป็นตัวอย่างว่าทุกคนผมว่าเชื่อว่าถ้าเรามีการ ร่วมมือกันแล้วมันแก้ปัญหาได้ง่ายไม่ได้ยากนะแล้วก็ทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของผู้รับเหมาแล้วต้องทำเพราะว่าเขาคิดตังมาแล้วอ่ะในค่าก่อสร้างนะเราแค่กำกับดูแลให้เข้มข้นก็อย่างนี้ก็เราก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเพิ่ม แต่ว่าปรับรูปแบบให้มันดีขึ้นครับก็ต้องขอบคุณทางการไฟฟ้านครหลวงทุกท่านนะครับที่กรุณามานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่าผมว่าเป็นนิมิตหมายดีขอจับมือท่านผู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ครับว่าเราจะร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของคนกรุงเทพตลอด ครับท่านผู้ว่ามา4 เดือน มือใหม่เหมือนกันผม4 วัน ครับก็ร่วมมือกันครับดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องความเสี่ยงหรือจุดความปลอดภัยอะค่ะจะนอกจากไฟฟ้าส่องสว่างแล้วจะมี CCTV เพิ่มเติมไหมคะ
คือในนโยบายเราอ่ะเราจะทำเขาเรียกเป็น risk map หรือแผนที่ความเสี่ยง ซึ่งอันนี้มันจะรวมหลายๆเรื่องอย่างอุบัติเหตุที่รัชดาเมื่อวานก็จะเป็น risk map เรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็ risk map เรื่องความเสี่ยงเรื่องอาชญากรรม เรื่องเลี้ยวรถติดก็ต้องอยู่เรื่องน้ำท่วมงั้นผังพวกนี้มันจะเป็นผังที่อยู่ในแผนที่รวมนะซึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นเรื่องอาชญากรรมหรือเรื่องการเกิดอุบัติเหตุผมว่า CCTV ก็ต้องช่วย เพราะว่ามันจะช่วยในแง่ของเรื่องความเร็วเรื่องการฝ่าฝืนจราจรหรือเรื่องอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเพราะที่แล้วเมื่อวานเราไปดูศูนย์ CCTV ก็เห็นว่ายังมีที่ต้องปรับปรุงอยู่พอสมควรเพราะว่าเรามีข้อมูลอ่ะแต่เราไม่สามารถเอาข้อมูลมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพได้ เพราะฉะนั้นมันต้องถึงเวลาที่เอาข้อมูลมาจัดการละแล้วอาจจะต้องเอาพวกซอฟต์แวร์เข้าไปจัดการเพื่อให้ มันอัตโนมัติมากขึ้นอ่ะคือไม่ใช่ว่าคนมานั่งดู ว่ารถติดตรงไหนแต่มันอาจจะต้องวิเคราะห์เลยว่าจะมี action ดำเนินการอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้น CCTV ก็เป็นส่วนหนึ่งของ การทำให้เมืองฉลาดขึ้นครับ